รายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 17 ตุลาคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการ พุทธแบบเซนวันนี้ยังคงเป็นปริศนาธรรมหรือโกอานหรือกงอันนะครับ ที่ หมายถึงวลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบเซนนะครับวลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบเซน วันนี้ก็จะเป็นตอนที่57นะครับ57 57 6ข้อเป็น1ตอนนะครับ โดยจะขอเริ่มตั้งแต่ ข้อที่317นะครับ317พึงรู้จักสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้ นะครับ ตอนที่3นะครับ พึงรู้จักสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้ตอนที่3นะครับ ได้พูดมาแล้ว2ตอน นะครับ ตอนที่1พึงรู้จักสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้ ตอนที่2พึง รู้จักสภาวธรรมจิตเดิมแท้ ขอเท้าความนิดหนึ่งว่าตอนที่2ว่าดังนี้นะครับในข้อที่316จิตหนึ่งหรือจิตเดิมแท้นี้ไม่อาจถูกนับรวม ให้อยู่ในสิ่งต่างๆ ทั้งสิ่งที่มีการตั้งอยู่หรือสิ่งที่ไม่มีการตั้งอยู่ มันไม่อาจถูกลงความเห็นว่าเป็นของใหม่หรือของเก่า รวมทั้งมันไม่ใช่ของยาวหรือของสั้นของหนักของเล็กของใหญ่ ทั้งนี้เพราะมันดำรงอยู่ เหนือกรอบเขตเหนือการวัด เหนือการตั้งชื่อเหนือการทิ้งร่องรอยไว้และเหนือการเปรียบเทียบใดๆนะครับ นี่คือข้อที่316ต่อไปข้อ317พึงรู้จักจิตเดิมแท้ตอนที่3ว่า <coughs> นะครับ มีเนื้อหาดังนี้ จิตหนึ่งหรือจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะของมนุษยชาติ และสัตว์โลกทั้งหลายบนโลก ไม่เป็นทั้งความเหมือนและความแตกต่าง กันนั้น หากมีความแตกต่างกันก็เพียงจิตของปุถุชนนั้น คือจิตที่หลงยึดมั่นต่อรูปธรรมและนามธรรมต่างๆของสรรพสิ่ง ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงแสวงหาพุทธภาวะจากภายนอกจิต ผลของการแสวงหาพุทธภาวะจากภายนอกจิตจึงทำให้พวกเขาพลาดจากการประจักษ์แจ้ง ต่อพุทธภาวะที่มีอยู่อย่างน่าเสียดายยิ่งนะครับ นี่คือข้อที่317นะครับ ต่อไปข้อที่318ข้อที่318นะครับ พึงรู้จักสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้ ข้อที่4ตอนที่4นะครับพึงรู้จักสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้ตอนที่4นะครับ ความพยายามที่จะใช้จิตหนึ่ง ความพยายามที่จะใช้จิตหนึ่งนะครับ หรือจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะ แสวงหาพุทธภาวะ จากภายนอกจิต ก็ไม่แตกต่างจากการใช้จิตจับฉวยจิต หรือการใช้ความคิดจับฉวยความคิด หรือใช้ความคิดจับฉวยความคิด จึงเป็นการกระทำที่ผิดพลาดอย่างยิ่ง แม้ว่าเขาจะพยายามจนสุดความสามารถอยู่นับพันปี เขาก็ไม่อาจที่จะบรรลุถึงพุทธภาวะ นั่นก็หมายความว่า ตราบใดที่ยังไม่รู้จักสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้ ก็ไม่อาจบรรลุถึงพุทธภาวะที่ตนมีอยู่ นี่คือข้อที่318นะครับ พึงรู้จักสภาวะธรรมแห่งจิตเดิมแท้ตอนที่4นะครับ ซึ่งทั้ง3ตอน4ตอนนี้ก็ ไม่ต้องอธิบายนะครับ เพราะว่าเนื้อหา ชัดเจนอยู่แล้วในตัวมันเองนะครับต่อไปบุข้อที่119นะครับ ข้อที่319นะครับ ข้อที่319พึงรู้จักจิตเดิมแท้ตอนที่5นะครับ พึงรู้จักจิตเดิมแท้ตอนที่5นะครับ ฮวงโปผู้เป็นปรมาจารย์ เซนกล่าวว่าผู้คนไม่รู้จักและไม่เข้าใจว่าถ้าเขาเองเพียงแต่ยุดความคิดปรุงแต่งและหมดคลาความกระวนกระวายรวมทั้งหยุดแสวงหาเท่านั้น พุทธภาวะหรือจิตเดิมแท้ก็จะปรากฏตรงหน้าเขาทันที เพราะว่าจิตนี้มิได้เป็นอะไรเลยนอกจากเป็น สิ่งสมมุติว่าจิตหนึ่งหรือจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะ ซึ่งพุทธภาวะนี้คือสิ่งสำนำลงอยู่กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั่นเอง นี่คือข้อที่319นะครับพึงรู้จักสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้ นะครับ ตอนที่5นะครับ ซึ่งปรมาจารย์ฮวงโปนะครับ จากคำสอนฮวงโปซึ่งแปลและเรียบเรียงโดยท่านพุทธทาสภิกขุนะครับ ได้แปลไว้นะครับ ต่อไปข้อที่320พึงรู้จักจิตเดิมแท้ตอนที่6นะครับ ฮวงโปผู้เป็นปรมาจารย์เซนกล่าวต่ออีกว่าจิตหนึ่งหรือจิตเดิมแท้นั้นเป็นเสมือนความว่าง ซึ่งภายในนั้นย่อมไม่มีความสับสนใดๆ และไม่มีทั้งความไม่ดีและความดีดำรงอยู่แต่อย่างใดดังจะเห็นได้ว่าเมื่อดวงอาทิตย์ผ่านไป ในที่ว่าง ย่อมส่องแสงสว่างจ้าไปได้ทั้งสี่มุมโลก ปรากฏการณ์ของความสว่างและความมืด ย่อมสับเปลี่ยนซึ่งกันและกัน แต่ธรรมชาติของความว่างยังคงไม่เปลี่ยนแปลง จิตเดิมแท้ของมวลมนุษย์และสรรพสัตว์ก็เป็นเช่นนั้นนะครับ นี่คือข้อที่320นะครับ พึงรู้จักสภาวธรรมแห่งจิตเดิมแท้ นะครับ ซึ่งก็เป็นคำสอนของฮวงโป ได้ยกมาเพียงสั้นๆนะครับ ต่อไปข้อที่320จิตเดิมแท้คือภาษาธรรมของชาวพุทธเซน จิตเดิมแท้คือภาษาธรรมของชาวพุทธเซนนะครับข้อที่321สิ่งที่เรียกว่าจิตเดิมแท้จิตหนึ่งหรือจิตพุทธภาวะนั้นคือภาษาธรรมหรือถ้อยคำของชาวพุทธเซน ทั้งนี้ สิ่งที่ทำให้ทำหน้าที่คิดนึกตามธรรมชาติหรือสภาวะแห่งความรู้สึกตามธรรมชาติของจิต ชาวเถรวาทชาวพุทธเถรวาทเรียกว่าเจตสิกนะครับ เจตสิกนั้นสมมุติ ว่าคือสิ่งประกอบจิตขอเพิ่มเติมอีกว่าจิตหนึ่งหรือจิตเดิมแท้นั้นไม่ใช่ทั้งความเหมือนและความต่างจากสิ่งใดมันไร้สภาวะและไร้ลักษณะใดๆทั้งสิ้นมันไม่ใช่สิ่งที่ปรุงแต่งสิ่งอื่นและมันไม่ใช่สิ่งอื่น ไม่ใช่ ที่ถูกสิ่งอื่นปรุงแต่งนะครับนี่คือข้อที่221นะครับ ก็คงไม่ต้องอธิบายเช่นเดิมนะครับ ต่อไปข้อสุดท้าย ซึ่งเป็นข้อที่6สำหรับวันนี้หรือข้อที่322นะครับ จิตของผู้คนแตกต่างกันประการเดียว จิตของผู้คนแตกต่างกันประการเดียวนะครับ ชาวพุทธเซนกล่าวถึงอริยะบุคคลและ ปุถุชนทั้งหลาย ตลอดถึงสัตว์โลกทั้งปวง ว่าล้วนแต่มีจิตเดิมแท้หรือพุทธภาวะ เช่นเดียวกันหรือไม่แตกต่างกัน หากความแตกต่างระหว่างอริยบุคคลและปุถุชนทั้งหลาย ก็มีเพียงประการเดียวนั่นก็คืออริยบุคคลสามารถปลดเปลื้องตนออกมาจากความคิดปรุงแต่ง ส่วนปุถุชนไม่สามารถปลดเปลื้องตนเองออกมาจากความคิดปรุงแต่งนะครับ เอาละครับ ทั้งหมดนี้ นะครับ ล้วนแต่เป็นคำสอนของปรมาจารย์ฮวงโปนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปริศนาธรรมชั้นยอดหรือเป็นโกอันชั้นยอดที่จะกระตุกจิตกระชากใจนะครับให้จิตลุกโพลงโพล่งออกมานะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลา ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับ เช่นเดิมนะครับถ้าท่านสงสัยไม่เข้าใจต้องการซักถามข้อสงสัยหรือ ต้องการ แลกเปลี่ยนทัศนะหรือความเห็นนะครับใดๆก็ตามติดต่อผมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0891260689 นะครับและ 025133279 029397466 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ